พระพุทธองค์ทรงสดับมงคลปัญหาที่เทวดามาทูลถามแล้ว พระองค์ได้ตรัสมงคล 38 ประการ เริ่มต้นที่พุทธมงคลที่1คือ การไม่คบคนพาล และพุทธมงคลที่2คือ การคบบัณฑิต การคบคือการไปมาหาสู่ รักใคร่ชอบพอกัน คนพาลคือคนชั่วร้ายเกเร บัณฑิตคือผู้รู้มีปัญญา นักปราชญ์ ฉะนั้นพุทธมงคล2ประการแรกก็คือ ทรงสอนให้ห่างไกลจากคนพาล และให้คบหาเข้าใกล้กับบัณฑิต มีคำกล่าวที่ท่านผู้สอนไว้ให้จำง่ายๆว่า คบพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล ยกตัวอย่างเรื่องเก่าเล่าถึงลูกนกแขกเต้าสองตัวว่า ครั้นดึกดำบรรพ์มีนกแขกเต้าสองตัวผัวเมีย ทำรังอาศัยอยู่ในป่างิ้ว วันหนึ่งเกิดลมพายุใหญ่พัดป่างิ้วกระจัดกระจาย ได้พัดพาเอาลูกนกแขกเต้าสองตัว ตัวหนึ่งมีชื่อว่าสันติคุมพะ ลมพายุพัดไปตกในหมู่โจร โจรอบรมเลี้ยงดู ฉะนั้นจึงมีอัธยาศัยใจคอตลอดจนการพูดจาเป็นอย่างโจร ครั้งหนึ่งพระเจ้าปัญจราชแห่งนครปัญจาละ เสด็จออกประพาสป่าทรงเหน็ดเหนื่อย จึงเสด็จประทับพักร้อนกายใต้ต้นไม้ใหญ่ซึ่งใกล้กับสำนักโจร นกแขกเต้าสันติคุมพะ พบเห็นและบอกคนครัวด้วยภาษาคนว่า ท่านพ่อครัวขา พวกเรามาช่วยกันจับพระเจ้าแผ่นดินสำเร็จโทษเถิด แล้วโปรดเอาเครื่องประดับพระองค์ไว้ให้นาย กล่าวถึงนกแขกเต้าอีกตัวหนึ่ง ซึ่งมีชื่อปุณภกะ ลมพายุพัดไปตกในสำนักฤาษี ฤาษีเลี้ยงไว้ และเติบโตด้วยน้ำมือของฤาษี เมื่อพระเจ้าปัญจราชเสด็จหนีจากสำนักโจร พระองค์ได้เสด็จตรงไปยังสำนักฤาษี มีนกแขกเต้าปุณภกะเฝ้าอาสมอยู่แต่ผู้เดียว เมื่อเห็นพระเจ้าแผ่นดินทรงราชรถเสด็จมาถึงสำนักฤาษีก็ออกมารับเสด็จ โดยกล่าวว่า ข้าแต่มหาราช ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเสด็จมาด้วยดี ไม่ได้เสด็จมาร้าย ขอเชิญเสด็จเข้าประทับข้างในเถิดพระเจ้าข้า พระเจ้าปัญจราชเมื่อทรงได้รับการปฏิสันถานเช่นนั้นก็ทรงเลื่อมใส ตรัสสรรเสริญนกปุณพกะว่าปักษาตัวนี้ดีจริงหนอ เปี่ยมไปด้วยธรรม ช่างแตกต่างกับปักษีตัวที่เป็นโจรใจร้ายเสียนี่กระไร